เสียงใช้ได้อยู่ไหม เสียงได้อยู่ไหม
ได้พี่ได้ได้
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ผมกำลังว่างอยู่นะฮะคือพระธาตุนะฮะเหล่าหนองที่อยู่กลางน้ำแห่งหนองคายนะที่มองเห็นพร้อมกับผมที่อยู่นี่แหละครับก็ถือว่าท่านผู้ชมก็นมัสการไปพร้อมกันละครับถือว่าไหว้ไปด้วยกันนมัสการพร้อมกันเลยนะครับที่ยังไม่มีโอกาสมาที่หนองคายนะครับอยู่ในแม่น้ำโขงความหมายว่าอยู่น้ำโขงไม่ได้มีคนไปสร้างไว้นะครับ ไม่ได้สร้างไว้ในน้ำโขงนะคือพระธาตุตรงนี้เขาเกิดมานานแล้ว เกิดอยู่มานานหลายร้อยปีแล้วครับท่านผู้ชมตั้งแต่แม่น้ำโขงยังไม่เซาะนะฮะไม่เซาะกว้างขนาดนี้ที่จริงพระธาตุเนี่ยอยู่บนบนบกนะฮะ อยู่บนบกนี่นะแต่นานนานนานปีหลายร้อยปีเนี่ยน้ำโขงก็จะขยายการเดินทางของแม่แม่น้ำนะจากแรงๆไหลแรงๆแล้วน้ำเชี่ยวเชี่ยวฝนตกเยอะๆน้ำท่วมเยอะๆก็จะดันดันเบิกเบิกเป็นแม่น้ำโขงให้เป็นแนวกว้างนะครับ ไม่น่าสงสัยหรอกครับเป็นแนวกว้างคือมันเซาะไปเรื่อยๆภาษาชาวบ้านนะมันเซาะไปแม่น้ำก็จะเล็กนะฮะพอเซาะออกไปก็จะกว้าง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 มาถึงปัจจุบันที่มองเห็นเนี่ยฮะเลยพระธาตุองค์เนี้ยนะก็โดนน้ำครอบหรือน้ำล้อมรอบไปด้วยในตัวเลยนะฮะก็ถือว่าตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำนะครับที่คนจะไปสักการะสักการะหรือที่สักการะได้หรือที่ไม่สักการะหรือที่จะข้ามไปนะฮะจะจะลำบากสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับก็คือ ก็ต้องนั่งเรือไป นะครับ ต้องนั่งเรือไป นั่งเรือไปเท่านั้นนะครับแล้วก็เอาเอาพวงมาลัยไปคล้องหรือดอกไม้ไปโรยเท่านั้นเองนะครับ แต่ก่อนนะฮะในเมื่อ ไม่ใช่ดึกดำบรรพ์ละครับนานๆนะฮะเขาก็อยู่บนบกเหมือนเราอยู่นี่แหละครับแต่หลายๆปีน้ำมันเซาะอย่างที่ว่าเหมือนน้ำเซาะไปเรื่อยๆนะฮะหนทางก็จะกว้างไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ถือว่าผู้ชมได้กราบไหว้แล้วก็สักการะไปพร้อมผมเลยนะครับพระธาตุตรงนี้ก็อยู่ที่ตำนี่แหละฮะที่หนองคายริมหนองคายเลยจากนะสะพานมิตรภาพไทยลาวมานะฮะเลยจากหลวงพ่อหลวงพ่อที่องค์ใหญ่นะฮะหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่สร้างเป็นรูปพญานาคเป็นที่ระลึกเลยมาอีกนิดนึงครับประมาณสองกิโลนะครับก็จะเห็นพระธาตุตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับพระธาตุนี้ก็หลายคนเขานับถือนะครับท่านผู้ชมนับถือแล้วก็สักการะบูชาในท้องที่หรือท้องถิ่นของท่านนี่แหละครับที่เขาเป็นคนพื้นเพหรือพื้นบ้านนี่นะเขาก็นับถือกันนะครับแต่ผู้ชมที่ไม่เคยเห็นก็ดูนะฮะว่าอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำก็คือไม่ได้ไปสร้างเขาสร้างมาตั้งแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เกิดน้ำไหลหลากน้ำเยอะๆเลยกลายเป็นภาพอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูนะเจดีย์หรือพระธาตุนะที่ ที่ที่สร้างขึ้นใหม่นะจะเล็กขึ้นใหม่อยู่ฝั่งย้ายมาไว้บนบนฝั่งตรงนี้นะฮะตรงฝั่งที่เรายืนนี่แหละครับเดี๋ยวจะพาผู้ชมไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับตามผมไปครับ